มาเร็ว กระเลขเก็บ มาเร็ว มอไซค์ นั่นนั่นนั่น มอไซค์ความเร็วสูง มันมาทางเราอ่ะพ่อ มอไซค์เร็วกว่ารถไฟ เอา ค่าแดงหน่อย มาแล้ว
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนใกล้ชิดขอบชานชาลาที่ 2 เป็นขบวน รถด่วนรางที่ 76 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่ยืนใกล้ชิดขอบชานชาลากรุณาถอยออกให้ห่างจากเส้นขอบชานชาลาด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโปรดระมัดระวังขณะขึ้นและลงขบวนรถค่ะ เนื่องจากชานชาลากับบันไดขบวนรถมีระดับความสูงไม่เท่ากัน ขอบคุณค่ะ
แล้ว มาเร็วมาเร็วสีส้ม สีส้ม มาแล้ว มาทางไหนอ่ะ ทางเรา มีไฟด้วย ประหยัดไฟแล้ว เขาเรียกว่าไม่ใช่ประหยัด ทำไมรถไฟต้อง มาทางเรา พ่อ เขา คือ เครื่องบิน พ่อใส่เครื่องบิน ความเร็วสูง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้ว มันเร็วอยู่แล้วเนี่ย แล้วว่ามันจะเร็วกว่า ไม่เห็นเร็วเลย แต่ว่ามันจะเร็วกว่าไง เร็วอยู่แล้วเนี่ย เร็วอยู่นะ ไป
โปรดทราบที่นี่สถานีขอนแก่นผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถ โดยสรางที่ 76 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีกรุงเทพ Attention to this ขอนแก่น Station. Would you please check your belongings before leaving the train? The Channel of Thailand. A visit your heart to get home to serve you again train at platform 3 number train at platform 2 number 76 from Nong Khai to Bangkok. Thank you.